ตอนนี้ได้มาจัดสถานที่ไว้ให้แล้วนะ ก็ มาจัดของก็แล้วกัน จะรออยู่ ก็วันนี้นะครับก็ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนก็จะได้มาประกอบพิธีนะครับทำบุญทำกุศลเพื่ออุทิศให้กับคุณแม่ลำดวนแก้วตานะครับอายุ67 ปี ก็ที่ท่านได้จากไปวันนี้ก็ครบ50 วันก็ได้มาทำบุญกุศลให้ ก็จะได้มาประกอบพิธีในการถวายสังฆทาน เป็นสังฆทานอุทิศ มีทั้งเครื่อง กับข้าวขาวหวานแล้วก็เครื่องสังฆทานต่างๆผ้าไตรบังสุกุล เมื่อพร้อมแล้ว ก็จะได้ เชิญทุกคนได้ตั้งใจบูชาพระกราบพระรับศีลพระคุณเจ้าจะได้รับ กล่าวคำถวายสังฆทานท่านนะครับ ทุกคนตั้งใจนะครับว่าตาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติตละเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติตละเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติตละเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิราเมรยะมัชฌะประมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ ต่อจากนี้ สาธุ อบูสาธุใหญ่เลย สวดให้หน่อย ครับครับได้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอิทาวสาธาตุธัมมาติต ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถา อภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัมโพธิตวาอภิสเมตวา
ติกติเตเสติปัญจเต
ติปัญจเปติวิวารติวิภัชติโอน ปโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุ วาตถาคตานังนิตาวสาธาตุธัมมังทิตตาธัมมนิยามะ สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติ โพชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัญ ติวิวรติวิภัชติโอตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติโอปัน ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังนิตาวสา ตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิโพชติอภิสเมติอภิสัมโพธิตวาอภิสเมตวา ติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติโอตาเนกโรติ ธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง ทุนติสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนัง ตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต อาลานินันโทปนันนพุทธกังวิโพตังมหิติงโพเตนะเทระพุทธเก อิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต